สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ เมื่อนี้ผมก็อยู่ในงานประกวดควายงาม อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้ากว่าๆเกือบจะหกโมงเช้าแล้วนะครับ ก็ เกษตรกรชาวควายก็เอาควายมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะเข้าสนามประกวดกันนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับควายมาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นี่จะเป็นรุ่นฟันน้ำนมนะครับ เป็นควายหนุ่ม นะครับ นี่นะครับวงการพัฒนาควายไทยให้ดังไกลไปทั่วโลกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ตึงจากควายหน้าตัวหลักหมื่นเดี๋ยวนี้ก็หลักแสนหลักล้านก็เพราะว่า มี เกษตรกรที่ให้ความสำคัญกับควายไทยเฮานะครับ เพิ่นได้พัฒนาได้มีการประกวดคัดสรรสายพันธุ์ นะครับ เฮ็ดให้ควายไทยตัวใหญ่ โครงสร้างดีเป็น สัญลักษณ์ของควายไทยให้ดังไกลระบือโลกนะครับ ราคากะ พุ่งขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ ราคาเป็นล้านบางคนก็บอกว่า ปั่นกระแสนะครับ บางคนที่บ่รู้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ถ้าคนที่ติดตามแล้วจะรู้ว่าเสน่ห์ของควายไทยเนี่ยราคาหลักล้านมันเหมาะสมแล้วนะครับ นี่นะครับ ความมุ่งมั่นความเอาใจใส่นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับควายคือแรงงานไถนา เดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนา ปรับเปลี่ยนเดี๋ยวเป็นควายงามพัฒนาสายพันธุ์นะครับ จากแตะกอนนะครับควาย หนักอยู่ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวนี้ควายหนักเป็นตันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม สอง หนึ่งพัน สามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าร้อย กิโลกรัม ตันหากะมีนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่คือการพัฒนาเฮ็ดให้ควายมีรูปร่างสูงใหญ่ นะครับ ราคาก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวผู้ใดก็อยากได้ไผก็อยากเป็นเจ้าของนะครับ น้องตัวตัวนี้ซื้อว่าหยังครับนี่
เพชรทองคำครับผม
เพชรทองคำมาจากจังหวัดใดครับ
ร้อยเอ็ดครับผม
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดฟาร์มมีหยังครับซื้อฟาร์มเฮา
ประสานเนตรฟาร์มครับผม
มีหยังก่อครับ
ประสานเนตรฟาร์มครับ
ประสานเนตรฟาร์ม
ครับผม
อำเภอหยังครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
มื้อนี้มาประกวดรุ่นใดครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู เพิ่นซื้อว่าหยังครับควายตัวนี้
เพชรทองคำครับ
เพชรทองคำนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เอ่อนี่จะเป็นคลิปที่ผมจะเริ่มรีวิวนะครับตอนสายคลิปสองคลิปสามต่อไปจะมีที่เด็ดไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เออพี่ครับขอถามแนวควายตัวนี้ซื้อว่าหยังครับนี่
มหาชนครับ
เจ้ามหาชน
ครับ
โอ้ดีนะครับ
ลูกพ่อก้าวเจริญ
ลูกของ
ก้าวเจริญครับ
ลูกของเก่าเจริญ
ครับบิ๊กไอฟาร์ม
บิ๊กไอฟาร์มของพี่สมบัตินะครับ
ครับตอนนี้มาอยู่เพชรบูรณ์ มาอยู่ที่มโนศิลป์ฟาร์มครับ
เดี๋ยวนี้อยู่มโนศิลป์ฟาร์ม จังหวัดเพชรบูรณ์บ่ครับ
ครับผม
อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอหล่มเก่า
อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับผม
มื้อนี้มาประกวดบ่ครับนี่
ครับผม
รุ่น
ฟันน้ำนมครับ
รุ่นฟันน้ำนมนะครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งควายเผื่ออีกตัวหนึ่งพี่ตัวนี้ซื้อว่าจังไหนครับนี่
พลอยใสครับ
พลอยใส
พลอยใส
เป็นตัวเมีย
ครับ
วันนี้เอามาประกวดหรือเอามาโชว์พี่
ยังไม่ถึงขั้นกับประกวดครับ โชว์เฉย
เอามาโชว์จากฟาร์มจากข้ออะไรครับ
ๆอันตัวนี้อิน อินอินอินดี้ฟาร์มครับ
อินดี้ฟาร์มจากจังหวัดอะไรครับพี่
ครับ จากมุกดาหาร
จากมุกดาหาร
ครับ
อำเภอ
อำเภอดอนตาล
อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
เขาเป็นลูกของตัวตัวไหน
น่าจะเป็น บิ๊กเบิร์ด
น่าจะเป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด
ใช่ผมต้นผมเอามาอาบน้ำไม่เฉยผม สายพันธุ์ยังไม่ได้ยังยังยังไม่แน่ใจเลยครับ
ยังไม่แน่ใจเราเราก็เพิ่งเอามาโชว์ในงานเพื่อที่จะมาดูงานประประกวดควาย
ใช่ครับ
ครับผมครับ ครับพี่ตัวนี้ซื้อว่าจังไหนครับนี่
คือหยัง
ซื้อจอนนี่มาจากจังหวัดไหนครับพี่
โคราชครับ ปากช่อง
มาจากจาก
โคราชปากช่องครับ
จากปากช่องโคราช เป็นลูกตัวใดครับเนี่ย
ต้องถามเพิ่นครับ
อ๋อต้องถามผู้นั้นเดี๋ยวเนาะเอา เขากับเบิงไปเป็นรีวิวควายนุ่มน้อยกันนะครับเป็นซี่พี่น้องครับเอ่อประวัติ ของเพิ่นอาจจะบ่ละเอียดนะครับเพราะว่าทีมงานเพิ่นกับพากันมาหลายนะครับบางคนก็ อาจจะบ่ทันรู้จักนะครับเป็นทีมงานซอยกันดูแลเอาควายมาอาบน้ำนะครับ เอาพี่อันตัวนี้มาจากจังหวัดใดครับนี่
ยโสธรครับ
ยโสธรอำเภอ
อำเภอกุดชุมครับ
อำเภอกุดชุ่มเพิ่นชื่อว่าหยังครับควายตัวนี้
ครับ เก้ามงคลครับ
เก้า
เก้ามงคล
เก้ามงคลเอามาประกวดหรือมาโชว์ครับนี่
มาประกวดครับ
มาประกวดรุ่น
ฟันน้ำนมครับ
รุ่นฟันน้ำนม จากฟาร์มหยังครับ
เอ่อเรือนไทยฟาร์มครับ
เรือนไทยฟาร์มอำเภอกุดชุ่มจังหวัดยโสธร
ครับผม
เพิ่นชื่อว่า
เก้ามงคล
เป็นลูกของพ่อใดครับ
เก้าเจริญครับ
เป็นลูกของเก้าเจริญโอ้
ครับ
ครับผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่พี่น้องครับเบิ่ง คลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปรีวิวควาย อยู่ในงานนี้ไปเรื่อยๆถึงการประกวดควาย นะครับพี่พี่น้องครับครับขอบคุณหลายๆครับ